บ้านถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในปัจจุบันรูปแบบของบ้านพักที่อยู่อาศัยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ แล้วแต่จะเลือกดีไซน์และตกแต่งกันออกมา แต่ใครจะรู้บ้างว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบ้านที่ได้ออกแบบมาในปัจจุบันนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นบ้านที่มีความผิดพลาดในทางฮวงจุ้ยด้วยกันแทบทั้งสิ้น ซึ่งศาสตร์ฮวงจุ้ยนี้มีผลอย่างมากกับเจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัย เพราะหากสร้างบ้านได้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ก็จะส่งเสริมให้เกิดความร่ำรวย มีสุขภาพที่แข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีชีวิตที่ดีได้ แต่หากการออกแบบและสร้างบ้านนั้นทำไม่ถูกต้องตามหลักของศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้ว ก็อาจทำให้เกิดความวิบัติล่มจมแก่เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัย ในความเป็นจริงแล้ว การสร้างบ้านที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเพื่อส่งเสริมให้เจ้าบ้านและผู้อยู่อาศัยมีชีวิตที่ดี จนสามารถเป็นมหาเศรษฐีได้นั้น ทำได้ไม่ยากอย่างที่ใครคิด หากเพียงแต่คนไทยทั่วไปนั้นยังไม่มีความรู้ และไม่มีตัวอย่างของบ้านที่ถูกต้องอย่างแท้จริง ดังนั้นความคิดริเริ่มในการสร้างบ้านในอุดมคติ ให้ถูกต้องตามหลักทุกประการของศาสตร์ฮวงจุ้ยจึงเกิดขึ้น จากความตั้งใจของปรมาจารย์ผู้มีชื่อเสียงระดับโลก ในศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดของศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยในทุกแขนง เพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำถือกันว่าเป็นสุดยอดแห่งศาสตร์ชั้นสูง ซึ่งจะถ่ายทอดและใช้เฉพาะจักรพรรดิและขุนนางชั้นสูงซึ่งผู้ที่จะได้รับการถ่ายทอดศาสตร์นี้จะต้องเป็นทายาทเท่านั้น ท่านปรมาจารย์วรธนัทอัศกุลโกวิทผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำ ท่านปรมาจารย์มีเชื้อสายจีนเกิดและเติบโตในเมืองไทยสืบเชื้อสายมาจากคุณปู่ ผู้เคยดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองปกครองเมืองเซี่ยงไฮ้ ซึ่งคุณปู่ของท่าน เป็นผู้มีความรู้ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำเป็นอย่างดี ท่านปรมาจารย์เองก็ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากคุณพ่อ ซึ่งเห็นแววว่าท่านปรมาจารย์มีความสนใจในศาสตร์ฮวงจุ้ยมาตั้งแต่เด็กๆ หลังจากจบปริญญาโทจากประเทศอเมริกาอีกหกปริญญา ท่านปรมาจารย์ได้เดินทางไปในหลายประเทศ อาทิ จีน ทิเบต อินเดีย พม่า เพื่อศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมโดยใช้เวลาทั้งสิ้นกว่า สามสิบ ปี ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ท่านปรมาจารย์ได้รับเชิญจากต่างประเทศให้เป็นที่ปรึกษาและทำฮวงจุ้ยให้กับบริษัท ธนาคาร และสถานที่ราชการหลายแห่ง อาทิ จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย และอังกฤษ ในประเทศไทย ท่านปรมาจารย์ได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษาให้กับสถานที่สำคัญต่างๆ ทั้ง Energy Complex ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังงานของประเทศ สนามบินสุวรรณภูมิ บริษัทการบินไทย ราชตรีนามัยสมาคม กระทรวงพลังงาน กระทรวงกลาโหม กองบัญชาการทหารสูงสุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองสลากกินแบ่งรัฐบาล บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และด้วยความเป็นผู้ให้อันเป็นคติธรรมประจำใจของท่านปรมาจารย์ ท่านจึงได้เปิดสอนศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำให้กับผู้สนใจ โดยไม่คิดมูลค่า มาเป็นเวลานับสิบปี ณ ชมรม ฟ้า ฝน ไฟ
สำหรับบ้านในฝันหลังแรกนี้ เราตั้งใจจะให้ชื่อว่าบ้านแห่งความฝันหมายเลขหนึ่งบ้านฮวงจุ้ยที่ดี โดยเฉพาะบ้านแห่งความฝันหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่จะใช้เป็นแบบอย่างสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยจะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปเพราะว่าบ้านที่มีฮวงจุ้ยที่ดีจะเป็นบ้านที่อยู่และมีความเจริญก้าวหน้าอาจารย์ได้พบว่าบ้านเรือนอาคารสถานที่ราชการและสถานที่ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยล้วนแล้วแต่มีลักษณะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยที่ผิดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยนับเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างบ้านตัวอย่างขึ้นมาให้เป็นแบบอย่างก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านควรจะได้มีโอกาสเข้ามา ที่บ้านหลังนี้ มาชม มาสัมผัส ถึงลักษณะของฮวงจุ้ย ที่ถูกรูปแบบถูกต้องตามทฤษฎี ให้เหมือนกับที่ ครั้งหนึ่ง จักรพรรดิของจีน ผู้อยู่ในพระราชวังลักษณะเดียวกันกับบ้านหลังนี้ ได้มีความยิ่งใหญ่จนกระทั่งสามารถปกครองอาณาจักร ของจีนแผ่นดินจีน ได้ยาวนับเป็นหลายร้อยปี
ตามดูกันให้ได้กับบ้าน สามสามสามทับสามสามสาม บ้านแห่งความฝัน ที่เป็นความฝันอันสูงสุดของท่านปรมาจารย์ ซึ่งมุ่งหวังจะทำขึ้นมาเพื่อช่วยคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง และได้มีความสุขสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชีวิต พบกันได้เร็วๆนี้ กับ